ช่างเหลี่ยม เชียงราย
อันนี้ อันนี้ อันนี้แก้ไขจากเดิมนะ ใช่ไหมพี่ อันเดิมคือเราทำจุด จุดหมุน
ยุบหมุน ตรงนั่นนะเออ
ชิดชิดกับโช้คเกินไปเลยทีนี้มันมันยุบ
ไม่ใช่เพราะตัวนี้มันอยู่นี่นะไอตัวนี้มันอยู่นี่
อ่า อ่า
พอลาโชกดันปุ๊บมันลงไปทั้งคู่นี่
อ่า
แต่มาอยู่นี่ปั๊บ
อืม
มันดันตรงนี้ไว้ตัวนี้ก็ดัน
อันนี้คือ อันนี้คือเราแก้ไขใหม่
อ่า
อันนี้คืออันเก่าใช่ไหม
เออ
อันนี้คืออันเก่า
ทำไม่ได้นะคน
โปรเจกต์คนเฒ่า
ไม่ถ้าใครก็ทำจะได้รู้ไงเกิดมีคนมาทำอ่ะ ได้รู้ไง
แต่ว่ามีคนมาถามนะ ที่วันนั้นผมถ่าย ถามเรื่องไอ้เอาสกูปปี้ เอาสกูปปี้มาทำ
โอ้ยก็ซื้อหอยนี่เลย ชื่อของไอ้ ดี วาย มันทำไปเนี่ย
ใช่ใช่
อ่าไพ่โศกแล้วมันจะมีตัวต่อจากจากเผา
ตัวต่อจากเพา
จากเผาตัวนี้อ่า
เพาเพาหลัง
เออแล้วมันก็เอาโซ่ลาก
แล้วก็มันจะเชื่อมกับหัวโช้คกับอะไรสักอย่างแหละทำตามยึดโครงยึดใหม่
ได้เลย อ่า คือพูดง่ายๆไม่ต้องเจาะเลยมันเราทำให้ก็เขาเห็นมันทำแล้ว มันทำที่พอกันขายเลย แต่ดีวายตัวนี้มันขายนานแล้ว
ทีนี้เราเอา เอาสิบสี่จับ
จำเลย
สิบสี่จับนี่แล้วก็เอาสิบเก้ามาขันให้แน่นอีกนิดนึง
เราไม่ตื่น
ลูกบล็อกเบอร์สิบเก้า
อืม เอาแค่เกี่ยว
รู้แก
นะ
เอาเราตัวเนาะ
เอา
ได้
ด้วย
เปี้ยเลยทีนี้
มาลองดูวิ่งดูก่อน
คือเรื่องของเรื่องนะมันก็คือมันต้องใกล้เคียงอันนี้มากที่สุดเพราะเวลาเราเราขึ้นนั่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหม
เออ
มันจะพอดีเลย อันนี้ถือว่าโช้คยังอ่อนไปหน่อย
อ่อน เครื่องว่าเครื่องว่าถูพื้นอ่ะ
ปั๊บดิปั๊บดิปั๊บ
หรือว่าน้ำหนักเราเยอะเกินหรือเปล่า
พี่โอพีจะลอยรู้เลย
เวน พี่แอนจะคุยด้วยเขาสั่งวันไฟผิดมา
เดี๋ยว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 
อย่างนี้ได้ไหมลูกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันกำลังมันกำลังเชื่อมอันนี้
อย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
รถสามล้อ
ฮะ
ดีแฮะมันกำลังเชื่อมรถสามล้ออยู่
อย่างนี้ได้ไหมตัด ตัดมา
เออเออเออ
เกียร์ฟังนี่ก่อนเกียร์
ปั๊บมันออกเลย ไม่ได้ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว
เนี่ยทำไมทำไม
เฮ้ยแต่มันใช้ใช่นั่นดีกว่า
ทำไมไม่ลองเกียร์ตรงนี้ก่อนนะ
มันต้องเป็นขาเบรก ใช่ไหม
ใช่
ทำไมไม่ลองเกียร์ตรงนี้ก่อน แล้วก็ตีออก
ก็ที่ที่แต้มข้างในด้วยนะ
แต่ทำไมล่ะ
เออ
โอ้ แย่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 หนีไงมันจะออกไงล่ะสิถ้าแจมไงล่ะ
แกตัดได้เลยไหมตัดถังเลยนะ
ได้เนี่ย
เออด้านล่าง
ลองสกัดดูก่อน
ไม่ใช่
บอกว่าเมื่อกี้แจมแจมมันก็เข้าถึงเมื่อกี้อะ ไม่ยิงหรอก เจียมันเข้าถึงเจียไปได้อีกทางนึง นั่นแหละ เห็นไหม ปัญหาคือพี่ไปตกในเชื่อมข้างในด้วยไงมันติดตามหมดอยู่ทีนี้ ก็แน่นอยู่ทีโอ้แย่แย่แย่
เอาวัดตั้งไม่ออกวันนี้
อืม ทีนี้ตัดฝั่งนู่น เราต่อออกฝั่งนี้ยก
แล้วขาเบรกไปต่ออะไร
ไหน
ขาเบรก
ก็นี่ไงเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นใบตัดไง เฟิร์สจะเอาใบตัดให้ไง
แต่สีอะไร หนูคนดูต้องสามคน
สามพันคนเหรอ คนดูสามพันคนเหรอ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับคนดูสามพันคนครับ ยกครับ
ยกมา
ใส่ไม่ได้
ยกขึ้นนะ
ถอดถอดเพลาถอดโช้คออกก่อน ค้อนทองแดงน่ะ
อยู่ไหน
อยู่ข้างใน
โอ้แน่นจุง
ใหญ่
ได้อยู่
ก็ดึง
โอ้ร้อนปัด
ค้อนเอาครีมให้หน่อย
ได้มาเลย
ไม่ต้องรอดเลย
เอาไหม
ไม่รอด
ไม่มาเลย
โอ้ย
หมุนหมุนหมุน
มันไม่หมุนเลยเดี๋ยวพี่
กิมล็อกล่ะ
ไม่มาเลยคนนั้น
ไข่โกงเงี้ยใช่
เอาครีมออกไป
เสียนหยองครับเสียนหยอง
ไข่โกงไงเขี่ยไปดิ
เออ
นี่นี่ไปเอา
นี่ไงเนี่ย เขี่ยนู้นน่ะอย่าฝั่งนู้นน่ะตอกอ่ะ
มันไม่ได้มันไม่ได้มันมันใหญ่กว่า
ก็เขี่ยมันดิ
นี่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 
นิ่มจัดนะโชว์
เออ
นิ่มมากเลย
เอาเลย
อ่า ใหญ่กว่า ถ้าสมมติสูตรรถสูตรรถวิบากนี่ปึ๊บค่อยๆขึ้น แต่ตอนต้นยังนิ่มนิดเนี่ยตอนต้นยังนี่เลยตอนนั้นขึ้น
เดี๋ยวก็
ลองเอาเอา เดี๋ยวดูไม่ตรงเลย เดี๋ยวดูไม่ตรงดูไม่ตรงตรง ดูเนี่ยไม่ตรง อืม ที่ว่ามันไม่ออกเพราะมันไม่ตรง มันไม่ตรงรู้ หรือว่าหรือว่า
เชื่อมนะเชื่อมมาดีกว่า
หรือว่าหรือว่า
เชื่อมนะเชื่อมมาดีกว่า
ไม่ใช่
ผ่อนเลยผ่อนเชื่อมเลย
จบยังไงอะ
เอานี่ไปเก็บไว้บนชั้นผม